คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าทุกสรรพชีวิตต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนของสังสารวัฏอย่างไม่รู้จบสิน้นด้วยอำนาจของไตรวัตะคือวังวนสามอย่างได้แก่หนึ่งกิเลสหมายถึงนิสัยไม่ดีที่ทำให้จิตใจหมองเช่นความโลภความโกรธความหลง 2. กรรมหมายถึงการกระทำที่ถูกกระตุ้นจากอำนาจกิเลส 3. วิบากหมายถึงผลที่เกิดจากการกระทำเมื่อมีกิเลสเป็นแรงกระตุ้นจึงทำให้ไปก่อกรรมกรรมเป็นสาเหตุให้เกิดวิบากจึงต้องรับผลจากการกระทำของตนตราบใดที่สรรพสัตยังตัดวงจรนี้ไม่ได้ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายหมุนวนอยู่เช่นนี้จนกว่าจะดับกิเลสในใจให้หมดสิน้นกิเลสในใจจะค่อยๆลดลง เมื่อเราตั้งใจนั่งสมาธิภาวนากลั่นจิตกั่นใจมากขึ้นเรื่อ,อยๆจนสามารถขาจัดก,กิเลสในใจได้หมดสิน้นเราจะหลุดพ้นจากวังวนแห่งสังสารวัฏเช่นเดียวกับพระพุทธองค์และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย